หันธรรมยังธัมมาภิคิติงกโรมาเส
สวากขาตตาทิคุณโยภวเสนะไสโย
พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ
ความ
ความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ไว้ดีแล้ว
สัพ
โยมัคคปังกปริยติวิโมกขเพทนเป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโรกปตนาตถาธาริธาริ
เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม
จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว
วันทามหัง
ตมรณังวรธรรมเมตังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด
ธัมโมโยสัพพปานินัง
สรณังเขมมุตตมังพระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนังข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น
อันเป็นที่ตั้ง
แห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงเก้าธัมมัสสะหัสสมิทาโสวธัมโมเมสามิกิสโรง
ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม
พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าธัมโมทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์
และทรงไว้
ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าธัมมัสสังนิยาเทมิสริลันชีวิตันจิทังข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม
วันทันโตหัง
จริตสามิธัมมเสวสุธัมมตังข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม
นาทิเมสรณังอัญญัง
ธัมโมเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
พระธรรมเป็น
เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนวัตเตยัง
สัตตุสา
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาธัมมังเมวันธัมมาเนนยังบุญยังปสุตังอิทัง
ข้าพเจ้า
ผู้ว่าอยู่ซึ่งพระธรรมได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสัง
อันตรายทั้งปวง
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยเดชแห่งบุญนั้นกายเยนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษร่วงเกินนั้นนั้นการันตะเรสังวริตุงวธรรมเน เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป